คือก่อนจะเริ่มเนี่ยต้องมาบอกก่อนว่าก่อนจะเริ่มคลิปเนี่ยเราได้สงสัยว่าเออมาลอดมันออกของ damage อะมันโยนเกมแล้วมันจะเป็นยังไงมัน work ไหม ก็เลยลองเล่นดู เออแล้วเกมมันก็แบบส่งมาแปลกๆนะทุกคนเดี๋ยวลองดู ช็อตนี้ไม่มีอะไรเราก็แค่เห็นแดงแล้วเราก็เลยมาเวทหลังจากที่เราเวทแดงได้เราก็สงสัยว่าเฮ้ยเรา fight ได้ป่าวะแล้วเราก็มากับเมจิหน้าหลวงพ่อสุดหล่อเท่อะแล้วเราก็แบบ ไล่ปาดไล่คิวกันไปโอ้โหเพื่อนรักสุดยอดเลย หลังจากอยู่สักพักอยู่คนเดียวผมก็ได้รับเพื่อนหนึ่งคนที่เดินมานั่นก็คือเวเลสเข้ามาช่วยผมในการทำแต้ม เยี่ยมไปเลยเพื่อน แต่ทุกอย่างมันยังไม่จบ เมื่อผมโดนนางชาชนีทำร้ายผมจำเป็นต้องต่อสู้แต่ว่ามันหนีไปได้ แย่จริง หลังจากที่เกิดการ fight กันก่อนหน้านี้ fight ต่อมาก็เริ่มอย่างรวดเร็วทำให้ผมต้องมายืนเหงาหงอยอยู่ในพุ่มอยู่คนเดียวกับเพื่อน แต่ว่ามีเหยื่อสองคนที่เดินโผล่มามันทำการเช็คผมมันทำให้ผมไม่มีทางเลือกผมจึงจำเป็นต้องกวาดดาบแต่ว่าผมก็ยังเก็บมันมาได้ในที่สุดจากการช่วยเหลือของไวโอเลต เยี่ยมไปเลยเพื่อน และแน่นอนผมไม่รอด เอาให้สุดหยุดที่บ่อเซฟิล่าไม่ได้บอกผมบอกตัวเอง หลังจากผมเกิดบ่อด้วยความมีน้ำใจของผมผมได้เดินไปช่วยเพื่อนที่เลนบน แต่ว่า buff ฟ้าของป่าผมกำลังโดนโจมตีทำให้ผมไม่มีทางเลือกต้องเข้าไป fight นัวกับเอรันดอร์ แต่ก็ไม่ไหว มันพลิ้วเกิน จะตายแล้วออกไม่ได้ออกได้แล้วไป ไป ชิว เห็นไหมมันกลัวผมผมไล่มันได้ด้วยหลังจากที่เรามาสักพัก damage สิ่งที่เห็นก็คือ damage สีขาวอันน่าภาคภูมิใจของผมซึ่งทำให้ผมสามารถไล่ทีมตรงข้ามไปได้และทำให้ carry ได้ป้อม เยี่ยมไปเลย แต่ผมก็เกือบตายเหมือนกัน ทำให้ผมสำเนียกตัวเองและต้องรีบหนีกลับบ่ออย่างไว ไม่งั้นผมจะกลายเป็นศพต่อไป อยู่ดีๆหลังจากที่ผมกลับบ้านความเดือดของเพื่อนผมมันไม่หยุดอยู่แค่นั้น ผมก็ไม่มีทางเลือกจึงจำใจต้องกระโดดเข้าไปช่วยเพื่อน แต่อนิจจังตายหาแล้วว่ะโดนกระทืบตายหมดเลย
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยทำไม่ทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไรมึงอยากให้คนนู้นคนนี้ก็เป็นถูกใจมึงไปหมดเลยไอ้เหี้ยมึง
แล้วเกมก็ส่งหนีซะงั้นเลย โชคดีวัยรุ่น แต่ต้องขอขอบคุณเพื่อนเราที่ยังไม่ท้อถอยในการบวกกับผมทำให้ผมได้เสียสละเพื่อนไปหนึ่งคนแต่ผมรอดมาได้ แต่มันเป็นการเสียสละของที่ยิ่งใหญ่ของเพื่อนผม เพราะเพื่อนตายหนึ่งแต่มันตายสาม ช่างคุ้มค่าซะจริงๆแต่เนื่องจากบุญบาปหรือเวรกรรมอะไรไม่ทราบได้ทีมเราได้โดนทีมตรงข้ามย่ำกระหม่อมและตายลงในที่สุดเป็นผลของการกระทำบาปที่เราสะสมมากันนั่นเอง หลังจากอาวุธเริ่มครบมือทีมตรงข้ามก็เริ่มห้าวเป้งนักเลงขาสั้นขึ้นมา นั่นทำให้ผมรู้สึกโมโหขึ้นมาเล็กน้อย แต่ว่ายังไม่เท่าการตายของเพื่อนผมที่ได้เสียสละลงไป ผมได้คิดว่ามันเป็นการเสียสละที่ไม่คุ้มค่าในรอบนี้ แต่ว่าผมก็จะตามเพื่อนไปอยู่ดีแล้วผมก็ตายลงในที่สุด อืม ยอดมนุษย์ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเห็นไหมอ้อยทำไมนายอยู่อย่างนั้น
เวน
ทำไมคุณจะเอาแต่ดูอย่างนั้นนะครับ คุณทาจิบานะ คุณทาจิบานะ บ้านแตกแล้ว ตายไหม เราได้สั่งเวยทีมเราไปหลายคน หนึ่งในนั้นก็คือใครไม่รู้ แต่ที่รู้ๆผมจะบวก นั่นคือตำนานและจุดจบของผมเอง แปะ ก็คุ้มอยู่นะ นั่นแหละครับท่านผู้ชม นี่ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากให้ดูไม่ใช่คลิปหรือการที่ผมโดนตอดเลือด แต่มันคือดาบแดงยังไงล่ะ ดาบแดงสำหรับมาลอช ที่จริงช็อตนี้ผมว่าอ้อยยังไงก็ตายแหละ ก็เลยไม่เข้าไปช่วย แต่ดูสิ่งที่มันรอดกลับมาดิ ดูดิ ดูดิ มันรอดกลับมาทำไม ฮะ ก็เลยจะไปรับเนี่ย จังหวะนี้ผมเริ่มห้าวแล้ว ผมแบบอยากดักไง ผมมันห้าว ก็อ้าววีเลสหลุดเข้ามาก็โดนไปดีครับ อ่า แต่ไม่โดนเว้ย ก็เลยโดนเอง จบเลย เขิน เอรันดอร์นี่ก็ห้าวนะ เคลียร์คีปป๊อปป๊อแป๊ะแป๊ะทีมมันเนี่ย จังหวะนี้ก็คงไปตีของแล้วล่ะ แต่เวเลสเราไม่ยอมไง เวเลสเราอยากห้าว อยากโชว์ แต่ไวโอเนี่ยตัวยิงของจริง ก็เลยต้องไปกัน จังหวะนี้พวกผมก็มาโซนของกัน มันก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ทำไมมูรามันอยากได้ขนาดนั้น ผมก็เลยหมั่นไส้ไล่ปาดมันก็ตาย ก็เก็บไปสอง เฉยเลย อะไรของมันไม่รู้ ดูดิ เหลือป้อมก็ตีจบอะ เอ้ย แล้วผมก็รอด เกมก็จบ สาธุ สาธุ